นี่เลยทุกคนไก่ซีฮอดบ้านห้ดอดกแล้วเนาะบ้านที่ป้าบอกทุกคนว่าว่างๆจะมารีวิวเนาะตอนนี้ก็อหอนหัวบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวกับกำลังสีทีรถเข้ไปในตัวบ้านเลยเบิ้งทุกคนเบิ้งขี้ตมก็ขับรถซิ้งข้ามไปเมื่อกี้นะเบิ้งขี้ตมนี่ส่งซีเมื่นนะทุกคน กำว่าฮอดจุดนี้เนาะทุกคนแล้วก็บ,บ่ได้ไปต่อมื้อนี้เฮาจะเข้าไปในบ้านนะเนาะเข้าไปต่อในบ้านกำลังกล่าวเข้าบ้านพี่ดกแล้วเนาะดีเลยทุกคนบ้านไนะม่ดกเนาะมื่อวานเขาจะบ่ได้ไปรีวิวเนาะทุกคนมีแต่ผ่านทางไป เตียมเลยเตรียมสิตกคุ้มทุกคนเบิงบ้งทางออ <c oughs> <c oughs> นี่เลยนะเบิ้งทางไปทุกคนอันนี้แค่คั้นเริ่มตน้นนะทุกคนนะถ้ากิดโอ๊จักบาทกีนี้พูดเอินท่ามาร์มก็คือพื้นได้ คือมูเหียนรุ่นเดียวกันเนาะมูเหีนมเจ็ดกับฟาร์มเรารุ่นเดียวกันเราเรากับสร้างครอบครัวแล้วเนาะทุกคนบงลงปูในวิวง,งามๆไปเลย ไนี้เราอดอย์ย้อนก่อนพาให้หลุดซิงไปก่อนเด้อนี่จอยอยู่นันนี้นี่นปวดหัวบึงสลี่คขมทางปวดงามเลยรันการหลดุดให้ซิงเนานะเขาจะม,มัดแต่ให้มัดแต่ส่วน เข้ามาส่วนมูเหรอเนาะทีนี้เป็นทางใหญ่นะมันนี่เป็นทางแยกเข้ามาเบิง่งปาดท,ทีทถูกไปใไ้เดสบอรดน่าจะโนูมานนูเบอรี่โอ้อเลนิสแอมจดจอดอันนี้น,นูนี่เลยเนาะทุกคนเบิง่งทางเนาะเขาไปบไดาเนาะเบิง่ง มึงนี่เลยขาเนาะทุกคนรถข่าเน่ยมึงเลิกขนาดเลยมึงไี่ไป้โบได้เลยทังเลิกทังมืนซวงระดูหยามฝนเนาะมึงมงีเลย สุดยอดสุดยอดกลมมืน่นเฮลโหลสวัยดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฟหมดทุกคนเนาะพบกับโซงฟา้ามสม้าเหล่าเนื้อเนาะมือนีฟา้ามกาสิไปกินเขาปลายูยทีสนามมูเนาะยูที่ส่วนมูแต่ว่าตอนนี้เนาะเบิง้งทุกคนเบาา ah od, ิ้งทางข้าก้ามหดปักทางซื้อเนาะอันนี้คือปักทางเขาไปส่วนเนาะทุกคนเบิง้งจิตใจทอเริ่มทอแล้วเนาะ เขาขี่รถมอเตอร์บัตนะรนกล้ๆเติมเนาะทุกคนประมาณ30นาทีนี่แหละเรามาหอดนี่อันนี้ก็คือปากทางเขาไปส่วนเนาะแต่ว่าบางทางเมื่อยนะทุกคนแต่เราแก้ซิไปต่อเนาะเพื่อเอฟซีทุกคนเนาะทุกคนเบิ่งี่วู้นะคุ้มค่ากับการที่เหาผูกที่เติมมาทุกคนเบิ่งนี่เป็นไฮเป็นควนสนิทหมดเลยทุกคนเดี๋ยวลุยต่อกันเลยเนาะทุกคนเนาะ Go